Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป ใครที่สมัครสมาชิกไม่เป็นหรือมีคำถาม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ Facebook ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ระเบียบแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ แดนฝังมัก โลกที่ลึกลับหาใดเปรียบ ตามที่ศิษย์พี่สี่หลิงเสวียนจือพูดถ้าเป็นเมื่อก่อนที่แห่งนี้พลังชีวิตแห้งเหือดสรรพสิ่งไม่คงอยู่ไม่ต่างอะไรกับซากปรักหักพังแห่งหนึ่ง ทว่าขอเพียงเคราะห์แห่งการดับสิ้นของยุคสมัยใกล้มาเยือนแดนฝังมักก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าทึ่ง การเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ในตอนนี้ก็มีชนวนมาจากคลื่นพลังชีวิตที่เกิดจากแดนฝังมัก การเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาดของที่นี่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เคราะห์แห่งยุคสมัยกำลังจะมาเยือน ก็เป็นตอนนี้เองที่หลินสวินมั่นใจจุดนี้ในที่สุด แต่ก็มีความสงสัยอื่นๆผุดขึ้นในใจทันทีอย่างเช่นที่มาของซากศพและสมบัติที่เห็นได้ตลอดทาง และความเร้นลับของภูเขาเทพทั้งห้าลูกเป็นต้น ในเวลาหลังจากนั้นเขาจึงขอคำชี้แนะหลิงเสวียนจือทั้งหมด แน่นอนว่าหลิงเสวียนจือก็ไม่ปิดบัง ที่แท้ก่อนการดับสิ้นของยุคสมัยทุกครั้งระดับนิรันดร์ของแต่ละพื้นที่ทั่วล่าล้วนจะรวมตัวกันในแหล่งสถานคุนหลุนเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีของเคราะห์ดับสิ้นไร้ชีพและชิงโอกาสไปยังแหล่งสถานอัศจรรย์ อย่างเช่นตอนนี้ในแหล่งสถานคุนหลุนก็มีระดับนิรันดร์มากมายมารวมตัวกันแล้ว อย่างพวกไทเสวียนเหยียนจี้โหยเป่ยไห่แห่งลัทธิแรกกำเนิดระดับนิรันดร์ในลัทธิพ่อมดลัทธิชาญและน่านฟ้าที่เก้าตอนนี้ก็อยู่ในแหล่งสถานคุนหลุนเช่นกัน แต่ไม่ใช่ระดับนิรันดร์ทุกคนล้วนสามารถหลีกเลี่ยงการโจมตีของเคราะห์ดับสิ้นไร้ชีพได้และยิ่งไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสไปแหล่งสถานอัศจรรย์ และในการดับสิ้นของยุคสมัยทุกครั้งสรรพชีวิตทั่วล่าล้วนยากจะหนีการสังการจากเคราะห์มรรคห้าเสื่อม ขณะเดียวกันก็มีระดับนิรันดร์มากมายเผชิญเคราะห์ดับสิ้นไร้ชีพร่วงหล่นในแหล่งสถานคุณหลุนคนที่สามารถรอดชีวิตจากการดับสิ้นของยุคสมัยได้ก็มีเพียงส่วนน้อย ระดับนิรันดร์ที่ร่วงหล่นในแหล่งสถานคุณหลุนยามเกิดเคราะห์แห่งยุคสมัย ศพและสมบัติของพวกเขาก็จะเหลืออยู่ในแดนฝังมรรค และภูเขาห้าลูกของแดนฝังมรรคก็คือสถานที่ถือสำคัญอันเป็นต้นกำเนิดของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์แบ่งเป็นอิงโจวเผิงไหลฟางหูใต้อวี หยวนเจี้ยว ภูเขาทุกลูกล้วนมีกฎระเบียบต้นกำเนิดชนิดหนึ่งกระจายอยู่ อย่างเช่นภูเขาอิงโจวยึดพื้นที่ สามหมื่น ลี้กฎระเบียบที่มีบนนั้นสามารถหลอมพลังเลือดวิญญาณของสรรพชีวิตทั่วล่าและวิวัฒน์เป็นพลังชีวิตมหามรรคที่ดั้งเดิมที่สุดได้ หรืออย่างภูเขาเผิงไหลกว้างใหญ่ถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ลี้พลังกฎระเบียบที่ครอบครองสามารถหลอมพลังกายของสิ่งมีชีวิตใดๆทั่วล่าและกลายเป็นต้นกำเนิดพลังชีวิตมหามรรคที่บริสุทธิ์ที่สุดได้ กฎระเบียบต้นกำเนิดของภูเขาฟังหูภูเขาใต้อวีและภูเขาหยวนเจี้ยวสามารถหลอมเป็นจิตวิญญาณมรรควิถีสิ่งของภายนอกได้ตามลำดับ สุดท้ายล้วนจะถูกหลอมเป็นพลังชีวิตมหามรรคที่ดั้งเดิมที่สุด ดังนั้นกฎระเบียบต้นกำเนิดที่ภูเขาใหญ่ห้าลูกนี้จึงถูกเรียกว่าห้าระเบียบแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่การดับสิ้นของยุคสมัยใกล้มาเยือนภูเขาห้าลูกนี้ก็จะหลอมพลังทั้งหมดของระดับนิรันดร์ที่ร่วงหล่นในยุคสมัยที่แล้ว แปลงเป็นพลังชีวิตต้นกำเนิดมหามรรคและสะท้อนกลับไปในฟ้าดิน และหลังจากการดับสิ้นของยุคสมัยระดับนิรันดร์ที่ร่วงหล่นในแหล่งสถานคุนหลุนก็จะถูกแดนฝังมักเก็บรวมรวมไว้ ราวกับวัฏจักรหนึ่ง ได้รู้ความลับเหล่านี้ทำเอาหลินสวินอดหวัดหวั่นไม่ได้กล่าวว่าถ้าอย่างนั้นพลังชีวิตที่พุ่งสู่โลกภายนอกอย่างต่อเนื่อง ล้วนมาจากระดับนิรันดร์ที่ร่วงหล่นในการดับสิ้นของยุคสมัยหนึ่งหรือ หลิงเสวียนจือพยักหน้ากล่าวว่านี่ก็เหมือนใบไม้ร่วงลงสู่รากกลายเป็นปุ๋ยของพื้นดินสั่งสมพลังให้กับการมาเยือนของยุคสมัยถัดไป คงไม่ใช่ว่านี่ก็เกี่ยวข้องกับผู้บงการหลังม่านกระมังหลินสวินอดถามไม่ได้หลิงเสวียนจือส่ายหน้าบนโลกนี้ทุกที่ล้วนมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกพลังของผู้บงการหลังม่านเล่นงาน แต่มีเพียงจตุโบราณสถานที่ไม่สามารถอย่างแหล่งสถานสุภโชค ก็เพียงถูกผู้บงการหลังม่านทำเป็นคุกแห่งหนึ่งเท่านั้นพลังต้นกำเนิดของแหล่งสถานสุภโชคยังคงอยู่ หลินสวินพยักหน้าน้อยๆต้นกำเนิดสุภโชคอยู่ในเมืองเทพสุภโชคเขาย่อมรู้เรื่องนี้ดีที่สุด ในขณะเดียวกันแม้ต้นกำเนิดของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์จะแห้งเหือด แต่ขอเพียงภูเขาห้าลูกนี้ยังอยู่ก็ไม่มีทางถูกผู้บงการหลังม่านยึดครอง หลิงเสวียนจือพูดต่อและในแหล่งสถานคุนหลุนก็มีพลังต้นกำเนิดกระจายอยู่เช่นกันพลังต้นกำเนิดนี้เกี่ยวข้องกับแหล่งสถานอัศจรรย์ถึงได้มอบโอกาสการมุ่งหน้าไปแหล่งสถานอัศจรรย์กับระดับนิรันดร์เหล่านั้นได้ หลินสวินกล่าวอย่างตกใจพูดเช่นนี้จตุโบราณสถานไม่ได้ตั้งอยู่เดี่ยวๆแต่มีความเกี่ยวข้องกันหรือ ระดับนิรันดร์ที่ร่วงหล่นในแหล่งสถานคุนหลุนศพของพวกเขาจะปรากฏในแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ส่วนระดับนิรันดร์ที่แย่งชิงโอกาสในแหล่งสถานคุนหลุนสำเร็จก็จะมีโอกาสไปเยือนแหล่งสถานอัศจรรย์ นี่ทำให้หลินสวินอดประหลาดใจไม่ได้แหล่งสถานสุภโชคก็คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องบางอย่างกับอีกสามแห่งเช่นกัน ดังคาดครู่ต่อมาหลิงเสวียนจือก็พยักหน้ายืนยัน จตุโบราณสถานนี้ลึกลับจริงๆยิ่งรู้จักก็ยิ่งทำให้รู้ถึงไม่ธรรมดาและมักจะล้มล้างการรับรู้ของผู้คน หลินสวินถอนหายใจ หลิงเสวียนจือยิ้มพูดตอนนี้ศิษย์น้องมีอะไรอยากถามอีก หลินสวินนึกถึงเรื่องหนึ่งเอ่ยว่าศิษย์พี่ เหตุใดเจดีย์มหามรรคไร้สิ้นสุดจึงไปอยู่ในมือของท่านได้ รอยยิ้มของหลิงเสวียนจือแข็งทื่อกล่าวอย่างระมัดระวังศิษย์น้องนี่คือสิ่งที่อาจารย์มอบให้ข้าใช้เองกับมือ เพื่อให้ข้ามีต้นทุนพอไปช่วงชิงวาสนาในแดนฝังมรรคนี้เจ้าจะแย่งไปไม่ได้ เขาย่อมรู้เรื่องที่หลินสวินได้รับความช่วยเหลือจากเจดีย์มหามรรคไร้สิ้นสุดมีความผูกพันลึกซึ้งกับสมบัติชิ้นนี้ หลินสวินขานรับว่าออกคำหนึ่งแล้วกล่าวว่ากังวลอะไรกัน ข้าเพียงแค่ประหลาดใจว่าเงามายาที่สมบัตินี้กำราบเมื่อครู่นี้คืออะไร หลิงเสวียนจือถอนหายใจทันทีกล่าวว่านั่นเป็นวิญญาณร้ายโลหิตสายหนึ่งบนภูเขาอิงโจแปลงจากพลังเลือดวิญญาณของระดับนิรันดร์คนหนึ่งพลังต่อสู้วิปริตดุดันอย่างที่สุดแข็งแกร่งกว่ารูปจำลองเจตจำนงของระดับนิรันดร์สิบเท่าร้อยเท่า ในหลายปีมานี้หากไม่ใช่เพราะเจดีย์ไร้สิ้นสุดข้าคงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของสิ่งชั่วร้ายพวกนี้ วิญญาณร้ายโลหิตหรือไม่ใช่บอกว่าพลังที่ระดับนิรันดร์ทิ้งเอาไว้ล้วนจะถูกพลังกฎระเบียบของภูเขาอิงโจทำให้กลายเป็นพลังมหามรรคที่ดั้งเดิมที่สุดหรือ หลินสวินงัน หลิงเสวียนจือหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าศิษย์น้อง การเปลี่ยนแปลงของแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่งดำเนินมายี่สิบกว่าปีเท่านั้นพลังที่ระดับนิรันดร์เหล่านั้นทิ้งไว้จะถูกหลอมจนหมดอย่างง่ายดายได้อย่างไรหากเจ้ามาช้ากว่านี้อีกไม่กี่สิบปีคงไม่ได้เห็นวิญญาณร้ายโลหิตเหล่านี้แล้ว เขาเว้นช่วงไปแล้วเอ่ยต่อและตอนนี้สำหรับพวกเราไม่เพียงแค่วิญญาณร้ายโลหิตบนภูเขาอิงโจวแม้แต่ศพคลั่งนิรันดร์บนภูเขาเผิงไหลวิญญาณร้ายไร้ดับบนภูเขาฟางหูพูดมหามรรคบนภูเขาใต้อวี ศาสตราร้ายนิรันดร์บนภูเขาหยวนเจี้ยวล้วนเป็นมหาสุภโชค คำพูดนี้หมายความว่าอย่างไร หลินสวินถาม หลิงเสวียนจือกว่าเพราะการกำราบและหลอมพวกมัน ก็จะได้รับพลังมหามรรคของระดับนิรันดร์ ว่าพลางเขาหยิบเจดีย์มหามรรคไร้สิ้นสุดออกมาในใจขยับไหว วัตถุที่ราวกับหินสีเลือดโปร่งแสงเป็นประกายชิ้นหนึ่งปรากฏออกมาขนาดประมาณหินไข่หานส่องแสงสว่างไสวคลื่นกลิ่นไอนิรันดร์พลุ่งพล่านหลิงเสวียนจือพูดอย่างย่ามใจศิษย์น้องเจ้าดูนี่ก็คือพลังต้นกำเนิดนิรันดร์ที่บริสุทธิ์ที่สุดซึ่งแปลงจากวิญญาณร้ายโลหิตที่ถูกเจดีย์ไร้สิ้นสุดกำราบเมื่อครู่นี้ มีประโยชน์อย่างไม่อาจประเมินต่อพลังปราณของพวกเราสมบัติเช่นนี้กระทั่งในโลกยอดนิรันดร์ยังหาไม่เจอ หลินสวินยื่นมือหยิบมาพินิจคร่าวๆแล้วอดหวั่นไหวไม่ได้กลิ่นอายเจืออยู่ในที่สมบัตินี้ไม่ถึงกับยิ่งใหญ่แต่กลับหนาแน่นบริสุทธิ์หาใดเปรียบ นี่คือศิลาโลหิตนิรันดร์ มีประโยชน์อย่างไม่อาจคาดเดาต่อการหลอมพลังระดับนิรันดร์หลิงเสวียนจือรีบพูดว่าอย่างศพคลั่งนิรันดร์วิญญาณร้ายไร้ดับพูดมหามรรคศาสตราร้ายนิรันดร์สามารถถูกหลอมเป็นสมบัติสี่ชิ้นอย่างกฎเกณฑ์นิรันดร์ ผลึกจิตนิรันดร์หินมรคนิรันดร์วัตถุดิบนิรันดร์สมบัติทุกชิ้นล้วนมีความมหัศจรรย์แตกต่างกัน สมบัติระดับนี้แม้ระดับนิรันดร์เห็นยังต้องอิจฉาตาร้อน ว่าพลางหลิงเสวียนจือก็คล้องแขนหลินสวินไว้พูดอย่างภาคภูมิใจและตอนนี้วาสนาเหล่านี้ล้วนเป็นของพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องแล้วมีพวกมัน จะห่วงว่าไม่สามารถแจ้งมรรคนิรันดร์ไปทำไมอีก ในใจหลินสวินกระเพื่อมไหวระลอกหนึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเรียกได้ว่าเป็นมหาสุภโชคที่น่าตกตะลึงอย่างไม่ต้องสงสัย เพียงแต่ สายตาของเขาพินิจมองหลิงเสวียนจือครู่หนึ่งกล่าวว่าศิษย์พี่อยู่ที่นี่มานานปีจะต้องได้สุภโชคมาได้ไม่น้อยแน่ แต่เหตุใดจนตอนนี้พลังปราณกลับหยุดอยู่ในขั้นหลุดพ้นสมบูรณ์หลิงเสวียนจือสีหน้าชะงักไปพูดอย่างจริงจังศิษย์น้องไม่ว่าวาสนาจะมากแค่ไหนก็เพียงมีส่วนช่วยในการแจ้งมรรคนิรันดร์เท่านั้น มีเพียงมรรควิถีแห่งตนมั่นคงสภาวะจิตไร้ข้อบกพร่อง จึงจะเป็นจุดหลักของการแจ้งมรรคนิรันดร์ หลินสวินหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าศิษย์พี่พูดถูกหลิงเสวียนจือถูกหัวเราะเยาะจนทนไม่ไหวแล้วกล่าวว่าพอแล้ว มาว่ากันว่าเจ้าจะร่วมมือชิงวาสนากับข้าหรือไม่ หลินสวินพูดโดยไม่คิดด้วยซ้ำแน่นอน ไปข้าพาเจ้าไปภูเขาอิงโจวหลิงเสวียนจือลุกขึ้นทันทีเดินออกจากถ้ำสถิต ตรงหน้าภูเขาอิงโจวหลิงเสวียนจือหยุดเท้าสื่อจิตว่าศิษย์น้องเจ้าดูบนภูเขานี้หมอกหนาแสงเลือดพวยพุ่งพุ่งเงามายาที่เห็นเป็นระยะระยะล้วนเป็นวิญญาณร้ายโลหิตการจัดการเจ้าพวกนี้จะทำให้แตกตื่นไม่ได้ไม่เช่นนั้นพวกมันจะรวมกลุ่มบุกโจมตีมา เขาเว้นช่วงไปแล้วพูดว่าที่ผ่านมาข้าเฝ้าอยู่หน้าภูเขาอิงโจใช้พลังขับเคลื่อนแห่งตนไปล่อวิญญาณร้ายโลหิตตนหนึ่งเหมือนตกปลาจากนั้นยามมันออกมาจากภูเขาอิงโจก็จะใช้เจดีย์ไร้สิ้นสุดกำราบมัน เช่นนี้ก็ไม่ต้องเสียแรงและไม่ต้องกังวลว่าจะประสบอันตราย พูดจบเขาเหลือบมองหลินสวินแวบหนึ่งเหมือนอยากฟังคำชื่นชมของหลินสวิน กลับเห็นหลินสวินขมวดคิ้วพูดเช่นนี้หากวิญญาณร้ายโลหิตไม่กินเบ็ดจะทำอย่างไร หลิงเสวียนจือกล่าวรอย่อมมีตอนที่ติดเบ็ด หลินสวินส่ายหน้าพูดช้าเกินไปแล้วและเสียเวลามากหลิงเสวียนจือพูดอย่างไม่อภิรมย์นั่นเป็นถึงวิญญาณร้ายโลหิตที่แปลงจากพลังเลือดลมของระดับนิรันดร์เชียวนะ สามารถฆ่าพวกเราได้อย่างง่ายดายไม่ทำเช่นนี้หรือเจ้าคิดว่าจะโจมตีใส่ภูเขาอิงโจนั่น ใครจะคิดว่าหลินสวินดันพยักหน้ากล่าวหากทำเช่นนี้สามารถกำราบวิญญาณร้ายโลหิตได้มากกว่าเหตุใดจะไม่ทำเล่าหลิงเสวียนจือเบิกตาโพลงเหมือนไม่รู้จักหลินสวินอย่างไรอย่างนั้นศิษย์น้องเล็กตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่เจ้าเปลี่ยนเป็นอวดดีกว่าข้าแล้ว หลินสวินยิ้มพูดศิษย์พี่ข้าขอถามท่านหน่อยว่าวิญญาณร้ายโลหิตมีสติปัญญาหรือไม่ หลิงเสวียนจือส่ายหน้าพูดไม่มีพวกมันแปลงจากเลือดลมแม้ไร้กาจแต่กลับมีเพียงไอสังหารที่โหดเหี้ยมหาใดเปรียบไม่ถึงกับมีสติปัญญาอะไร หลินสวินยิ้มกล่าวเช่นนั้นก็ไม่มีปัญหาแล้วไปพวกเราขึ้นเขาไปดูสักหน่อย พูดจบก็ก้าวเท้าเดินไปเบื้องหน้า สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป